โอเคนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซันเตอร์นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมเป็นร้านค้าพเนจรนะครับผม วาเลนไทน์พร้อม skin สุดพิเศษนะครับผมการันตี skin ถาวรหรือ mini heart นะครับผมทุกการเล่นเพื่อแลกรางวัลในร้านค้านะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ 19 คูปองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า จะได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยในกิจกรรมนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออ่านรายละเอียดก่อนนะครับผม ร้านค้าพเนจร 12 กุมภานะครับผม ราคา 19 29 49 นะครับผม ประมาณนี้ skin ถาวร 100% skin จะถูกส่งเข้าไปนะและจะได้รับ mini heart หากครอบครอง skin แล้ว อ๋อ เหมือน mini heart ตัวนี้นะครับที่เป็นรูปหัวใจ ถ้าใครมี skin แล้วก็จะได้ครอบครองเป็น mini heart นะครับผม โอเคนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 19 คูปองนะครับผม นะ แต่ว่าเขาการันตี 100%เลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวกดไปเลย 19 คูปอง จัดปะ ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรออก อุ้ย เป็นโอมานะครับผม เอ้ย ไม่ใช่โอมาบาดัมนะ ก็ <coughs> จะ ต่อไปนะครับผมจะอยู่ที่ 29 คูปองนะครับผม 49 คูปองก็ 19 คูปองนะครับผมประมาณนี้นะ ก็กิจกรรมตัวนี้นะครับผมจะการันตี 100%เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรับนะครับผม นี่นะครับก็ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับเป็นกิจกรรมของเวเลสนะครับผมเป็นแจก skin ฟรีนะ เพียงแค่เรา login สะสมกับทำภารกิจจำนวนเข้าร่วมโหมดจัดอันดับหรือปกตินะครับทำลายป้อม10ป้อมนะเราก็จะได้จิ๊กซอว์มานะครับเป็นชิ้นส่วนเนาะถ้าเต็มช่องนี้ก็จะได้รับ skin เอมิลี่มานะครับผม โอเคไหนเอ่ย ไม่ใช่ ได้รับเมื่อเร็วๆนี้ นี่ไง นะครับผม อ๋อ ของจะเข้ามาสู่ในคลังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเปิดรับไปเลยนะ นี่นะครับผมได้มาแล้วเป็นเบลดัม
การเฝ้าปกปักของข้าจะคงอยู่ตลอดไป
เมื่อตอนคริสต์มาสเนาะนะครับ ก็ skin นี้เพิ่งมา น่าจะใช่นะเพิ่งมานะครับผม โอเคนะครับ ได้มานะ 19 คูปองก็คุ้มอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ทุกคนสามารถมาเล่นได้นะครับผม
Grant me the strength.
ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะ ก็การันตีทุกช่องเลยนะครับผม เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า